ว่าให้จังไทยมันจัง
เออเอาตัวนี้วางก่อน
นี้เอาวางวางลง
โอเค
ครั้งที่สองก็ตัวนี้คาดลงมา
เหล็กคาดกลางมันจะเป็นร่องของมันเนาะ
อืม วางแมน
เออ
วันนี้เราก็ไปตัดผ้า
อ่ะพี่จ้อยตัดผ้า
บานี้ลองมึงเนาะคุณหมวย
เออไอ้ตัวนี้
ลองในลายผ้า
ผ้าสีขาวเด็กบ่พอบอก
เราตัดกลม
ต้องกลมใช่ไหมคะ
เราตัดกลม
พับ ถ้าตัดกลมก็พับ พับแล้วก็นั่น
ประมาณนี้ใหญ่กว่าคุณ
นะ
ได้ไหมเนาะ
ตัดผ้าก็ต้องตัดให้มันสวยๆ
พับผ่ากลาง อืม อาจารย์ อาจารย์หมวยนะคะ
ตัดให้มันกลมๆสวยๆก็ไม่ใช่ว่ายุยุยะยะ
เออเดี๋ยวมันต้องได้มาตัดใหม่แมันบ่
แมน ตัวนี้ก็
โอเค
ตัวนี้ถูกหรือตัวนี้ผิดตัวนี้ถูกนี่
อืม
อันนี้ผิดอันนี้ถูก
มันไง นี่ถูกตัวนี้ถูกนี่เหลื่อมๆเนาะใช่ไหม
อืมด้านถูกคือด้านเหลื่อม
อืม
ด้านไม่ถูกคือ
ไม่นะคุณหมวย อันนี้ด้านผิดนะคะ อันนี้คือด้านถูกต้อง
อ๋อ เหลื่อมสองด้าน
ว่า
จะเดี๋ยวดูเส้นมันน่ะดูเส้น
ใช่อันนี้
ตัวนี้สวยไม่ใช่บ่
เส้นผ้า
แต่
ดูเส้นผ้า
แต่หนูว่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ผิด
อ๋อด้านถูกนี่ นี่ด้านถูกคือตัวนี้นี่
นี่นี่ถูกไงนี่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 เนาะใช่ใช่
ตัวนี้ด้านถูก อ่า อันนี้ อันนี้ด้านผิด อันนี้ข้างใน
อ่า
ด้านผิดอ๋อด้านผิดต้องเอา
อืมอ่ะ
แล้วก็ทางนี้ งบวันนี้จัดวันนี้ขั้นตอนต่อไป
อ๋อสาม อ๋อ มันจะได้เป็น
แล้วก็ตัวนี้เราก็
อืม
ตัดมุมนิดหน่อย
อืม
ตัดมุมแล้วเราก็จะเอาผ้าลงไปแล้วก็ตรงนี้เราก็คาดลง
อืม
คาดลงแล้วตัวนี้ลง
อืม อัดลงไป เออ
ผ้าเล็กกว่าหน่อย มุมหนึ่งมันเนาะ
ไม่มี เห็นไหมมันมันขาดมุมมุมผ้า น่ะนี่
แต่ผ้าเล็กไป
ถ้างั้นตัดผ้าใหม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อ๋อ
ผ้าอาจจะเล็กนะหนูใจเขาไป
อืม ผ้าต้องเท่าตัวนี้ใช่ไหม เท่า เท่าตัวกลมๆเนี่ย
ใช่
อืม
เดี๋ยว เราก็จะนี้กบลงไป
เวลาลงร่อง
มันตัด น้อยเกินไปนะเอาตัดใหม่มันน้อยเกินไป
อืม ตัดเผื่อเอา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 ใหม่
ตัดไป
ยากมากเลย
จอยพับกลาง
พับได้อยู่จ้ะ
ตรงนี้ มันใหญ่
เผื่อ
อืม
อืม ให้ใหญ่กว่านั้นนิดนึง
อืม
กว่าอันเดิมนิดนึงโอเค ถ้าถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียป๋องก็จะมาทำไอ้ไอ้แบบให้ pattern ให้ แล้วเวลาตัดปุ๊บเอา pattern วางเลยนะแล้วก็ตัดชิบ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  อืม ตัดตรงกลางทำไมอ่ะกูน้อยเป็นกูหมวย
เอาไว้ เอาไว้อันเราตัดอันนี้นะเดี๋ยวดูต่อไปขั้นตอนต่อ
อ๋อ
แล้วก็วางตรงนี้วางให้มันกลางตรงนี้มันกลาง ก็กด กดอย่าอย่าให้มันปึ๊กลงไปกดแค่นี้ก็พอ
อ่า อืม
อ๋อ
กดแล้วเราก็เอา
อ๋ออย่าอย่า
เอานี้ตัด
อืม อ๋อกันรั้ง กันมันรั้งเวลาเราลงเครื่อง แมนบอกน่าจะใช่ อืม
ตัดไปเรื่อยๆ ตัดแล้วก็
อืม
มันก็ข่มลงไป
อืม
มันเยอะแล้วก็ เล็มออกนิดนึงนะมันเยอะเกินไป
อืม มันจะได้โผล่ไม่โผล่ขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
อืมเราก็เล็มให้มันเสมอ
แล้วก็เล็ม
เก็บใช่ไหมเก็บรายละเอียดตรงริมมัน
เก็บเก็บมุม ก็เราก็เอามือเนี่ย
เออ
ดึงเข้ามาหาตัวเรา
เออ
ให้มันตึง
อืมถ้าเราเก็บตัวนี้ไม่ดีมันก็ไม่ตึงมันอาจจะโผล่ได้เวลาทำเสร็จ
ใช่ นิ้วนี้เราก็ต้องโข่งไปด้วยโข่งไปด้วย
ถ้านิ้วใหญ่ทำไงฮะ
เราก็โข่งลงไปด้วย
<laughs> นี้ก็ ข่มไปด้วย
โข่งไปด้วยมันก็ มันจะไม่ย่นเราดึงเข้ามาหาตัว มึงลองให้กลมไว้ตึกมึง
อ่า
อืมเดี๋ยวก็หมวยจะตึกให้ดู
จ้าตัวกินเนื้อห้อยได้เด้อ
<laughs> บอกอากิมมิว
สาม สามสิบสามปีนู้นอะไรไหมเอ่ย
โอ้สามสิบสามปี
อืม
อืมกี่ตึกแล้วนั่น เออสังเกตดูนะคะคนปั๊มกระดุม แรงเยอะนะคะแต่ตัวเล็กๆ
สาธุ
ต้องครอบครูหน่อย
เอ้
โอ้ยสวย
ยสวยมากเลย
เนี่ยครอบครูเขาต้องเรียกว่าต้องครอบครู
สวยสวยคุณหน่วย
สวยสวย
สวย สวยแล้วอืมสวยมากเลย
พี่จอยเออเว้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยมากเลยค่ะ
ถ่ายนายถ่ายนานนะ
โอ้ย
เออ เนี่ยสามสิบสามปีไม่ได้ทำเนี่ย
จ้ะ เพิ่งมาทำครั้งแรก
เพิ่งจะมาทำครั้งแรกเนี่ย
ให้คุณหน่วยอ่ะ
ห่างห่างนานมากเลยคุณหมวย
อ่า
โอ้ยสวยมาก
อ่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะ